แม่งเลิกเลยนะ เก่งขึ้นนะครับดีกว่าคนนู้นอีกดีกว่าคนนี้อีก ดีใจด้วยครับเสียงมึงแม่งเหี้ยยิบหายขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June นะครับวันนี้เราก็มาพูดกันถึงเรื่อง จะ รับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร นะครับ คำวิพากษ์วิจารณ์คืออะไรครับก็คือการตำหนิติเตียนตัดสินหรือว่า ชี้แนะแนวทางแนะนำหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับ ก็จะมีทั้งดีและเลว นะจ๊ะ เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับ ทำไมพี่จูนถึงอยากจะมาบอกเรื่องนี้กับน้องๆหลานๆทุกท่าน งานของเราเป็นงานที่ทำให้คนอื่นดูเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขาดูแล้วเขาก็จะตัดสินเรา ว่าเราเนี่ยเป็นยังไงและเดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะพิมพ์หรือว่าส่งสารทางใดทางหนึ่ง ซึ่งง่ายมากไม่เหมือนสมัยก่อนโอ้โหแม่งต้องเขียนจดหมายรอร่อนกันแล้ว3วัน5วันกว่าจะถึง เดี๋ยวนี้พอปล่อยคลิปปั๊บ แม่ง ไม่ทัน10 นาทีมาแล้ว แล้วเราจะรับมือกับมันอย่างไร เอาล่ะครับเราจะมา ตีแผ่ตรงนี้กันว่า มันส่งผลอย่างไรต่อตัวเรา นะครับ ตีสารดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เรามาเริ่มต้นกันที่อันที่มันรับมือง่ายก่อน รับมือง่ายก็แน่นอนครับก็คำชมนั่นแหละ แหมดีจังเลยเก่งจังเลยครับเสียงดีครับนู่นนี่นั่นว่ากันไปตามเรื่องตามราวแล้วแต่ที่เขาจะสรรหาคำพูดคำจามาสรรเสริญเยินยอเรานะครับหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ มันจะแบ่งเป็น2อย่างครับคำชมแบบดี เรามา คำชมแบบดีกันก่อนคำชมแบบดีนี่คือ เหมือนกับเป็นการชมอย่างจริงใจ ไม่ว่าจะมาจากพวกไหนก็แล้วแต่ พวกเดียวกันหรือว่าคนละพวกอะไรก็ว่ากันไป คนที่เขาฟังเขาจะมาบอกว่าอย่างเช่น เก่งขึ้นนะครับ ดีใจด้วยครับ งานดีขึ้นนะครับเสียงดีขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำงานนี้ต่อไปครับอันนี้คือคำชมที่ดีถือเป็นคำชมที่ดีนะและมีการแนะนำต่อด้วย ส่วนคำชมที่เลวเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาห้วนๆจะมาห้วนๆแบบ โอ้เก่งจังเลยโอ้โหดีกว่าคนนู้นอีกดีกว่าคนนี้อีกถ้าเมื่อใดนะครับเด็กๆหลานๆน้องๆที่มีคำชมแนวนี้มาเมื่อไหร่มีการ เปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้คนนั้นอันนี้คือคำชมที่เลว เพราะอะไรรู้ครับ เพราะเขาจะทำให้เราเนี่ยเปรียบเทียบกับคนคนนั้นในทันทีในแว็บแรกของความรู้สึกถ้าเรายังตั้งสติไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าโอ้เฮียกูเก่งกว่าไอ้เฮียนั่นแน่นอนเลยชัดเจนเลยเห็นไหมมีคนบอกด้วยเนี่ยก็กูเก่งไง หารู้ไหมนั่นคือคำชมที่เคลือบแฝงไปด้วยยาพิษ เสพมากๆแม่งมะเร็งแดกแต่ถ้ารู้จักวิธีใช้คำชมแบบนี้ตีความ แล้วเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง มันจะสร้างภูมิคุ้มกันและเป็นวัคซีนให้กับตัวเรา จำไว้นะจำไว้นะอันนี้เป็นทริคชัดๆเลยนะไอ้คำชมที่มันเคลือบแฝงไปด้วยยาพิษจะมาแบบนั้นจะมีรูปแบบเป็นแบบนี้เฮ้ยดีกว่าคนนี้ เฮ้ยถ้าเป็นผมนะผมชอบคุณมากกว่าคนนี้อีกไอ้เรื่องเดียวกันอะไรพวกเนี้ย อันนี้ถือว่าเป็นคำชมที่เคลือบแฝงไปด้วยอคติ นะครับแต่ถ้าชมด้วยความรักความใคร่กัน เสน่หากันด้วยใจจริงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนฝูงแล้วเฮ้ยกูเป็นกำลังใจให้มึงว่าเฮ้ยเก่งว่าเฮ้ยเพื่อนทำต่อไปนะนู่นนี่นั่น เฮ้ยพยายามต่อไปเพราะอะไรรู้ไหมครับทำไมต้องใช้คำว่าพยายามต่อไปไม่บอกว่ามึงเก่งแล้วดีแล้วเลิศแล้ว เพราะว่า ศาสตร์ทางด้านนี้ครับมันพัฒนาไม่จบไม่สิ้น มันต้องไปเรื่อยๆขนาดพี่จุนยังต้องไปอีกเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหยุดไม่ได้นะครับห้ามหยุดเป็นอันขาดเพราะฉะนั้น ตีความ ในเรื่องของคำชมพวกนี้ให้ดี จำเอาไว้ อันนี้สำคัญมาก เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราไปเสพคำชมพวกนี้เยอะๆแล้วเรารู้สึกดีกับมันอ่ะเรารู้สึกดีกับมันเลย เฮีย มันจะกลายเป็นการสร้างอีโก้ ที่น่าเกลียด ใส่ตัวขึ้นมาในทันที อีโก้ทุกคนก็ควรมีครับแต่มีแบบให้พองาม มีแบบให้รู้ตัว ว่าตัวอยู่ตรงไหนเลเวลไหน แต่ไอ้พวกที่แม่งเสพจนเสพคำชมจนแบบโอ้กูแม่งบ้าไปแล้ว กูนี่แม่งเป็นเทพแห่งการพากย์ไม่ว่าจะพากย์ทางไหนก็แล้วแต่กูเป็นเทพ พวกนี้ อยู่ให้ห่างนะ ถ้าใครมาบอกว่าโอ้คุณแม่งนี่นะเฮ้ยอยู่ให้ห่างอยู่ให้ห่างพวกนี้อยู่ให้ห่างอยู่ห่างเอาไว้ แม่งเป็นมลพิษ toxic นะ อยู่ห่างๆเอาไว้อันนี้คือคำชม นี่การรับมือกับคำชมนะ อันนี้แบบง่ายๆเลยมันจะแบ่งแค่เป็น2อย่างเท่านั้นคำชมที่ดีกับคำชมที่เลว นะจำเอาไว้นะจำเอาไว้นะทริคสั้นๆง่ายๆนิดเดียวว่าอะไรคือดีอะไรคือเลว แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีลึกกว่านี้มันยาว เอาแค่แบบง่ายๆที่พี่เห็นเยอะๆนะพี่เห็นเยอะๆเลยไอ้คำชมแบบนี้ ระวังไว้ให้ดีเอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วที่ทุกคนไม่ค่อยอยากจะเจอ แม่งคือคำติ แต่ติ แม่งก็มีติเพื่อก่อ กับติแบบไอ้เหี้ยตามอารมณ์กูเลยกูมาถึงกูแม่งอยู่หลังแป้นพิมพ์กูพิมพ์ใหญ่แล้ว แล้วบางคนแม่งไม่สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันในการรับสารพวกนี้ได้ แม่งเลิกเลยนะ อย่าเป็นคนพวกนั้นนะ เข้มแข็งเข้าไว้ บางอย่างเนี่ยคำติที่ดีเนี่ย เขาก็จะมาว่าโอ้งั้นเพิ่มตรงนี้ตรงนี้สักนิดนะครับตรงนี้ยังด้อยไปตรงนี้ต่อไปเสียงดูเบาไปเสียง นี่คือคำติที่ดีเพราะเขากำลังแนะนำเราอยู่ นะ ให้เราปรับเปลี่ยนเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองทันทีว่าเฮ้ยไอ้คำติพวกนี้มันจริงเปล่าวะ โอเค คุณอาจจะบอกตัวคุณเองได้ว่าเฮ้ยก็กูทำเต็มที่แล้วอะกูทำเต็มที่กูได้แค่นี้ใช่ วันนี้คุณทำได้เท่านี้แต่เขากำลังจะเป็นกระจกสะท้อนให้คุณดูไงว่า คุณจะต้องทำอย่างไรในวันต่อๆไปในวันถัดๆไป เข้าใจยัง อย่าไปโกรธเขาพวกนั้นคนพวกนี้เป็นคนที่รักคุณจริงใจกับคุณ อยากสนับสนุนคุณ support คุณให้เติบโตต่อไปในวงการพากย์ อย่างดีด้วยนะ คนพวกนี้คือน่ารักมากจริงๆต้องน้อมกราบเลยล่ะ <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณพวกนี้เลยนะที่ทำให้ อย่างน้อยๆคือพูดง่ายๆอ่ะถ้าไม่มีคนติไม่มีคนชมไอ้เหี้ยก็แสดงไม่มีคนดูเราอยากเป็นแบบนั้นไหมล่ะลองคิดดู แบบเลวนี่แบ่งแยกได้เยอะมาก ด่าสนุกปากเหมือนกูไปขี้หน้าบ้านมึงอะไรพวกนี้นะบางครั้งบูลลี่เลยเหี้ยเสียงมึงแม่งเหี้ยยิบหายอะไรอย่างนี้เลยโหแม่งไปกันใหญ่โตเลยหูหยาบคาย บางทีก็อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ก็อย่างที่พี่บอกว่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ ก็อยากจะพิมพ์อะไรก็เรื่องของเขาอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วก็เกลียน บางครั้งถึงขั้นเกลียนเลยแม่งมีท้าตีท้าต่อยมึงอยู่ไหนวะนู่นนี่ให้ยังเสียงแบบนี้เดี๋ยวกูยกพวกไปตีแม่ง แม่งก็มีไอ้พวกนี้แม่งก็มี เราจะทำยังไงกับคนพวกนี้ครับเราไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยเข้าไปบางครั้งนะ พิมพ์เข้าไปเลยขอบคุณครับแค่นี้ พี่อยากจะรู้มันจะตอบมาไงเพราะก็พี่พิมพ์ไปอย่างเงี้ยขอบคุณครับ ไม่เงียบ เรื่องเงียบสงบสงครามสงบทันทีเลย เหมือนว่าระเบิดที่แม่งยิงมาย้อนไปลงบ้านแม่งเองอ่ะบึ้มเรียบร้อย ไม่เก็บ ไอ้ คำด่าอะไรเละๆเทะๆพวกนั้นมาใส่ใจ แถมระเบิดยังย้อนกลับไปลงบ้านแม่ง แล้วแต่ พี่เชื่อเหลือเกินครับว่า ผู้ที่รับชม งานพากย์ของเราทุกคนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่เป็นหรอก มันจะเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นแหละที่จะเป็นพวกแบบที่พี่บอกว่าขอบคุณครับอะไรเงี้ยจริงๆนะพี่ให้ทริคอันนึงเลยนะครับสำหรับน้องๆหลานๆที่อยู่ในวงการนี้ใหม่ๆหรือว่ากำลังจะก้าวเข้ามาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่พี่เนี่ย ท่านเคยสอนเอาไว้เลยว่า คำสองคำที่มากกว่าคำว่าสวัสดีแล้วเนี่ยยกมือไหว้แล้วเนี่ย คำว่าขอบคุณกับขอโทษ ฝึกพูดให้ติดปากไว้ คุณจะไปอยู่ที่ไหนคุณก็สบายทุกวันนี้เนี่ย แม่งส่งสารทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรก็แล้วแต่คุณพิมพ์ได้ท่านขอโทษครับขอบคุณครับขอโทษครับขอบคุณครับแค่นี้เอง นะถ้าเขามาดีกับเราอ่ะยังไงมันก็ดี ถึงเขามาไม่ดี แม่งก็ไม่กล้าทำอะไรเราเฮ้ยไอ้นี่แม่งมาไงว่าแม่งก็งงๆ แต่ไม่ต้องห่วงคือถ้าเกิดมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นจริงๆเนี่ยคนเรามันก็มีมือมีเท้าทุกคนนะไม่ต้องพูดอะไรมากมันก็ สามารถทุกคนแหละ ไม่มีใครกลัวใครพูดงั้น
มาดิมาดิสู้นะสู้นะนี่นี่ ปังนี่ปังนี่ เฮ้ยนี่นี่
อย่าให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเลยนะครับกับ การวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการต่อปากต่อคำกันในเน็ตหรือว่าในโซเชียล ในแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันก็ทำให้เกิดเรื่องราวลุกลามบานปลายใหญ่โต พี่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย นะครับคุยกันดีๆมีเหตุและผล นะ เราเป็น ผู้ผลิตผู้ส่ง สารให้เขาฟังว่าดูว่าเป็นยังไงเขาก็ดูแล้วเขาก็ชอบไม่ชอบเขาก็ว่ามาเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง น้อมรับตรงนี้ แล้วเอามาปรับปรุงตัวเองมาดูตัวเองซิว่ามันจริงไม่จริง มันใช่ไม่ใช่เราต้องขอบคุณทั้งสองอย่างเลยทั้งคำติคำชม ขอบคุณรวมถึงด่าด้วยนะเพราะมันจะสร้างภูมิคุ้มกันกับตัวเราให้แข็งแรงขึ้นทางด้านจิตใจ ไม่อ่อนแอโอ้ยโดนด่าโอ้ยพากย์ไม่ดีเลยว่ามึงอะไรนู่นนี่โอ้งอแงไม่ไหวแล้วไม่อยากพากย์แล้วอันนั้นก็แล้วแต่ แต่จะบอกให้เลยว่าถ้าก้าวมาอยู่ในวงการนี้แล้วถ้าคุณเป็นอย่างนั้นนะ จบ แบบเจ็บเจ็บจุกจุก มาง่ายไปง่าย นะแข็งแรงแข็งแรงนะครับแข็งแรง อดทน อดกลั้น แล้วก็ทรหด อาชีพนี้ต้องทรหดอดทน แล้วก็ฝึกฝนเป็นประจำนะจ๊ะ น้องๆทุกคนทำได้เชื่อแหละแล้วก็ อย่าลืมว่า รับมือกับมันยังไง แล้วมาทำงานสำหรับคนที่ได้รับคำชมบ่อยๆก็รักษามาตรฐานนั้นไว้ ส่วนคนที่ได้รับคำติบ่อยๆก็เอาคำติมาปรับปรุงแก้ไขอย่างแท้จริง อย่างตรงจุดไม่ใช่ว่าโอ้โหแม่งด่านู่นนี่นั่นก็ต้องไปตามเขาหมดเฮ้ยบางอย่างมันก็ไม่ใช่เราต้องดูตัวเองให้ออกนะ กำหนดเลเวลตัวเองให้เป็น รู้มาตรฐานของตัวเองให้ได้ นะครับ เอาละจำเอาไว้ รับมือกับมันให้ได้ถ้ารับมือกับ คำวิพากษ์วิจารณ์ได้ดี มันจะกลายเป็นวัคซีน แต่ถ้ารับมือไม่ได้มันจะกลายเป็นมะเร็ง จำเอาไว้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ